อากาศหนาวๆเนี่ยนะครับผมว่าอาหารที่แบบ คลายหนาวได้ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็คือ นี่นี่นี่ดูนี่ ต้มเลือดหมู เจ้าของร้านอ่ะใจดีมาก จริงๆอ่ะ ผมกินหมดไปแล้วจานหนึ่ง แต่ปรากฏว่าเขาเห็นว่าหน้าตาผมคงจะยังไม่อิ่มละมั้ง <laughs> คุณป้าก็เลยยกให้จานหนึ่งนะครับแล้วโหจะบอกว่าอร่อยมากแล้วบรรยากาศหน้าหนาวนะคือกินไก่เนี่ย กับเนี่ยควันยังขึ้นอยู่เลยนะกับข้าวสวยนะ อร่อยมากเดี๋ยวจะชิมให้ดูคำหนึ่งเพื่อแย่งงานพี่เกียร์ดูนะดูนะ ตอนนี้จิ้มกับน้ำจิ้มน้ำส้มนะครับ แต้จิ๋วมากๆ <laughs> อ่ะอย่าลืมร้านฉีซุ่นลี่ ฉีซุ่นลี่นะครับอยู่ตรงวงเวียน หอนาฬิกานะจังหวัดพิษณุโลกนะวงเวียนหอนาฬิกาหาร้านฉีซุ่นลี่อร่อยจริงไม่มีค่าโปรโมทมากินอร่อยจริงๆจะบอกเพื่อนๆนะครับคนเต็มร้านคนเต็มร้านโอเค กินคำกินคำ